สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้จะมา กินโชว์ครับ นะครับ ต้มแซ่บครับ อาหารจานเดียวครับ ไม่ใช่จานเดียวเลยชามเดียว กินกับข้าวเหนียวครับวันนี้ นี่ นี่ครับข้าวเหนียวห้าบาทเดี๋ยวนี้ ได้แค่นี้เองครับ ห้าบาทห้าบาท ครับต้มแซ่บ มีแต่เนื้อเนื้อครับ ไม่มีไส้ไม่มีพุงไม่มีตับไม่มีม้าม ไม่มีเลือดครับ เนื้อล้วนๆกับมันครับ เนื้อติดมัน ครับเดี๋ยวมากินกันเลยครับ กินพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ อยู่พอได้กิน ในช่วงเวลานี้ เนื้อเนื้อครับ นี่เนื้อเนื้อ ข้าวเหนียวก็ปั้นไม่ได้ครับ นะครับ มีแต่เนื้อเนื้อนะครับ ไม่ได้ทำกินเองนะครับซื้อเอา เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะทำคลิป ตลาดน้ำต่อแล้วนะครับ ไม่ ไม่อยู่นิ่งละ <laughs> เพราะว่า เหรียญขึ้นทีละน้อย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  มันขึ้นไม่เยอะครับ เราต้องไปหาทำคลิปให้ เหรียญเราขึ้นเยอะๆครับ ขึ้นบางวันไม่ถึง ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำ
ร้านไม่รู้มีก๋วยเตี๋ยวมีนะไป แต่รู้ว่ามีร้านข้าว ร้านน้ำปั่นน้ำมะพร้าวปั่นน้ำ กาแฟ ก็เงียบดี ธรรมชาติอยู่ในสวนเนอะ มันก็เป็นมันก็เป็นสวน ซอยนะ
สวนสาธารณะขายสวนสาธารณะป่ะ
ไม่ใช่เป็นสวนมะพร้าวสวนในบ้านคนดิ
อืม
ก็ซอยนั้นก็เป็นสวน
อืม
เป็นสวนแล้วเขามาทำเป็น สร้างเป็นตลาดสร้างเป็นห้องห้องพักไง ในนั้นมันมีห้องพักด้วย
โฮมสเตย์ด้วย
โฮมสเตย์ติดตลาดน่ะ ติดกันนั่นแหละ อีกฝั่งหนึ่งเป็นตลาดอีกฝั่งหนึ่งเป็น สระบัวบัวกระด้งบัวหลวง แล้วก็จะสร้างห้องพักรอบสระ ห้องก็ประมาณ น่าจะสี่ห้าหลังได้เท่านั้น ไม่เกินนี้
โอ้
แต่ไปหน้านี้มันก็ดีอย่างต้นไม้มันเริ่มเขียวแล้วมันโดนฝน ดูมันเขียวดี
เออไปหน้าฝนอะ ดี
ก็นี่มันก็เขียวแล้วตอนนี้โดนฝน ต้นไม้มันก็เขียว หรือจะไปเข้าพรรษาก็ได้ วันทำบุญเข้าพรรษา
พรรษาก็ เดือนไหนอะ
อีกสองเดือนสามเดือน เดือนกรกฎาคม สองเดือนครึ่ง นี่มันก็เริ่มเขียวแล้วมันโดนฝนต้นไม้ในสวน มีมะม่วงมี มะพร้าวน้ หอม ก็บ้านคนในนั้นมันก็มีไม่กี่หลังหรอกบ้านห่างๆในซอยนั้น
อืม
ถ้าเราขับรถเข้าซอยบางเลนหนึ่ง นับหลังได้เลย เข้าไปบ้านก็อยู่เป็นที่สวนของใครของมัน
อืม
ก็เคยเอารถไป แต่ครั้งแรกก็ไปนั่งรถราง ที่ไปครั้งแรกไปนั่งรถรางสองต่อ แล้วตอนหลังเอารถไป ขับเข้าไปบางเลนซอยหนึ่ง ก็เข้าซอยไปเป็นบ้านอยู่ในสวน เข้าไปก็เป็นตลาด ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวอยู่พอมีได้กินอยู่ไปนั่งเงียบดี ไม่วุ่นวาย นั่ง เขาสร้างทางเดินรอบสระ มีที่นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะ แล้วก็มีตลาดบางคูวัดไป ครั้งหนึ่ง อยู่บางใหญ่ ซอยวัดต้นเตี้ยง ซอยที่เล็กอยู่ เล็กขายกีตาร์ แต่เนื้อไปเส้นนี้ กาญจนา วิ่งกาญจนาก่อนถึงเวสเกต ก่อนถึงพระรามห้า ตอนนั้นไปตลาดเป็นตลาดเล็กๆ แต่ว่ามันเป็นตลาดเก่าแก่คล้ายๆเป็น ตลาดมันอยู่ติด คลองอ่ะ สมัยก่อนก็จะ ขนของทางเรือทางเลย เป็นตลาดเก่า
อืม
เป็นแบบ ไม้เก่าไม้อะไรนั่นแหละเป็นโครงสร้างเป็นไม้เก่าตลาดเก่า แต่ของขายน้อย ข้างในก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านข้าว ก็เงียบดีไม่วุ่นวาย แล้วก็ไปครั้งแรกครั้งเดียว ตะปุ๋ยเขา ตะปุ๋ยก็ เห็นป้าย ก็เลยลองขับเข้าไปดู เข้าไปในซอยบางใหญ่บางคูวัด ก็เข้าไปดู ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวคนละจานแล้วก็กลับ
ครับ เนื้อเน้นๆครับ เดี๋ยวกินคำนี้แล้วก็จะ ปิดคลิปไว้ก่อนนะครับ เรากินต่อ ครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ที่ดีกว่านี้นะครับ มาให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ วันเสาร์นี้ก็น่าจะได้เริ่มทำแล้วนะครับคลิป คลิปแบบ ท่องเที่ยวนะครับคลิปแบบท่องเที่ยวบางทีอาจจะไปวัดสวนแก้วนะครับ วัดสวนแก้ว ไปนั่งรถรางเที่ยว ก็ ดูก่อนนะครับ ดูสถานการณ์โควิดก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ